ไปขึ้นข้างนู้นน่ะ นั่นไงนั่นไง เด็กน้อยอยู่หลังมันมองไม่เห็นเนาะ
ขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ พระเจ้าใหญ่องค์ตาแห่งวัดปากเซ สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮ เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนต์ฟ้าบันดาลมาพบสบตา ฮักบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้า หวังวิวาห์งามโพ ฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้อน้องเด้อ
นี่มันรำง่ายอ่ะ
หรือว่าพญานาคชักไม้มาใกล้องค์ใจของเรา องค์เป็นพญาใจฮักใจบ่มีเท่าสาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อ กับองค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เบิ่งแยงด้วยใจ เหมือนใจฮักต้องมนต์ฟ้าบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้า หวังวิวาห์งามโพ กันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้อน้อง
พ่อจ๋าแม่จ๋า
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนต์ฟ้าบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้า หวั วิวาห์ข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือกำลังใจนะคะ ให้กับนักแสดงของเราทุกคนด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ กับความน่ารักนะคะ ของเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะจะ เรียนเชิญนะคะ ทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงของเรานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตจัดนักแสดงบนเวทีก่อนนะคะ